สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ครับส่วนตัวผมมีประสบการณ์ลงทุนมาสัก 20 ปีครับวันนี้ก็มาแชร์ความรู้นะครับ เรื่อง เราควรขายหุ้นในช่วงที่เวลาไม่เหมาะสมไหม หรือว่าเราควรจะขายหุ้นตอนที่ราคาก็แพงเกินไปแล้ว เวลาเราพูดถึงเวลาเหมาะสมกับราคาแพงเกินไปเนี่ย มันมักจะเป็นสิ่งที่ แตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจผมยกตัวอย่างเร็วๆนะเวลาเราพูดถึงเวลาไม่เหมาะสมเนี่ยผมอยากให้เรานึกถึงจินตนาการของ กราฟเทคนิค เราจินตนาการถึง เรานึกถึงแรงซื้อแรงขายของคนที่เขาเข้ามา ซื้อขายในช่วงเวลานั้นนะเวลามีคนที่อยากขายมากกว่าคนอยากซื้อมากๆเนี่ยราคามันจะลดลงถูกไหมอันนี้ก็คือเวลาไม่เหมาะสม แต่มันอาจจะเป็นคนละความหมายกับการว่าราคาแพงเกินไป เพราะเวลาเราพูดถึงราคาแพงเกินไปมันอาจจะหมายถึงว่า เวลาเราจะลงทุนในหุ้นตัวใดก็แล้วแต่ระยะยาวเรามองว่าโอ้อนาคตหุ้นตัวนี้ กำไรมันยังเติบโตได้อีกเยอะเลย แสดงว่าในระยะยาวราคาหุ้นยังจะขึ้นไปได้อีก หรือเราจะบอกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเทียบกับความสามารถในการทำกำไรเนี่ยถือว่าหุ้นตัวนี้ไม่แพงหรอก ซึ่งมันจะเป็นคนละมิติกัน คราวนี้เวลานักลงทุนที่เข้ามาลงทุนใหม่ๆเนี่ยก็มักจะสงสัยนะว่าถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมมันวิเคราะห์ต่างกันยังไง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ ถ้าใครสงสัยก็ไปตามดู คลิปเก่าๆได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ก็แชร์เป็นไอเดียแหละ คราวนี้ใครที่ค่อนข้างเป็น VI เราก็จะนึกถึง ส่วนใหญ่คนที่เป็น VI เนี่ยมักจะซื้อโดยที่ไม่ได้สนใจช่วงเวลาหรอก เพราะเขาจะสนใจแต่ เรื่องของ ความสามารถในการทำกำไรในอนาคตเทียบกับปัจจุบันแล้วมันคุ้มความเสี่ยงมากๆเขาก็ซื้อไปถูกไหมไม่ได้สนใจว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง แต่คนที่มาสายแบบว่าเก็งกำไรกราฟเทคนิคอ่ะเราจะเคยได้ยินต่อให้ราคาลงเท่าไหร่ก็ตามยังเป็นแนวโน้มขาลงก็ตามเนี่ยไม่มีทางไปซื้อหรอกเพราะว่ามันยังลงไม่สุดเราไม่รู้มันจะสุดเมื่อไหร่เราไม่มีทางสวนเทรนหรอกนะนึกออกไหมงั้นมันจะมีความขัดแย้งกัน สำหรับหลักการนี้นะครับอันนี้ก็เลยแชร์ความรู้เรา action หรือตัดสินใจอย่างไรนะครับ ผมให้ความหมายอย่างนี้แล้วกันนะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับกรณีที่เราพูดถึงว่าสมมติเราเจอหุ้นตัวนึงมันถูกเวลานะแต่ว่าราคาไม่เหมาะสม คำว่าถูกเวลาผมย้ำอีกทีนึงนะมันหมายถึงว่าราคาหุ้นตอนนี้ปัจจุบันเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ว่าราคาไม่เหมาะสมแสดงว่าหุ้นตัวนี้มันเริ่มมี upside น้อยกว่า downside แล้วสมมติหุ้นตัวนี้อาจจะขึ้นได้อีกแค่บาทเดียวแต่เวลาถ้าเกิดมันผิดทางมันลงมันอาจจะลง2บาทอันนี้ยกตัวอย่างเนาะ แสดงว่าหุ้นตัวนี้มันเรียกง่ายๆว่าถ้าเราจะวิเคราะห์เลยก็คือราคาเขายังขึ้นอยู่แหละแต่เขาน่าจะขึ้นได้ไม่ไกลมาก ถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ราคาในปัจจุบันนะ ถ้าผมจะยกตัวอย่างตรงนี้นะครับผมยกตัวอย่างที่ตัวโปรแกรม Trademan นะครับผมยกตัวอย่างหุ้นของ SCB ธนาคาร SCB ปัจจุบันที่ผมบันทึกอยู่นี่นะก็คือถูกเวลาครับแต่ว่าราคาไม่เหมาะสม เขาก็จะเป็นเคสนี้ถูกไหมหมายความว่าโอเคกราฟเทคนิคยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละแต่ว่า พอเทียบกับกำไรความสามารถในการทำกำไรเขาก็อาจจะมี upside ไม่เยอะมากแล้วล่ะ คราวนี้เราจะตัดสินใจอย่างไรดีเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราแบ่งเป็น2เคสลองดูว่าตัวเองเป็นยังไงนะถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้สูง นะครับเราก็ถือลุ้นไปขายตามกราฟเทคนิคเลยครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาเรียกว่าต้องยกเกณฑ์ trailing stop นะคือเวลาราคาหุ้นเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนแรกอะเราสมมตินะเราซื้อมา10บาท เราตั้งใจว่าอ๋อถ้าลงต่ำกว่า9บาทเนี่ยฉันจะ cut loss แต่เมื่อเวลาหุ้นขึ้นไป11บาทเนี่ยฉันจะใช้ต่ำกว่า9บาทไม่ได้แล้วเพราะว่า อันนี้เขาไม่เรียกว่าเราไม่ได้ยกจุดขายอะตามราคาที่เพิ่มขึ้นถ้าราคาหุ้นเพิ่มขึ้นไปเป็น11บาทเราอาจจะยกจุดขายจาก9บาทไปเป็น10บาทก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยเราต้องยก trailing stop ให้สูงขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำเนาะ ต่อมาแต่สำหรับใครที่มองต่างเลยเน้นว่าเราต้องการลดความเสี่ยงเพราะว่าตอนนี้ เวลาเราพูดถึงกราฟเทคนิคมันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่เรามองลึกๆแล้วว่าโดยความสามารถในการทำกำไร มันไม่น่า อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะมากแล้วอะเราแบ่งขายบางส่วนไหม ไม่ได้ขายทั้งหมดนะ เพราะอันนี้เจตนาเราคือต้องการจะลดความเสี่ยงใช่ไหมก็เลยใช้ว่าทยอยขายบางส่วนแล้วก็ยกเกณฑ์ trailing stop ขึ้นไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่ควรทำเนาะ ต่อมา อันนี้ยากนิดนึง อันนี้เป็นเคสที่ว่าถ้าเกิดว่า มันไม่ถูกเวลาล่ะแต่ราคาเหมาะสม ย้ำอีกทีหนึ่งนะก็คือเหมือนกับว่าหุ้นตัวนี้กราฟอ่ะ มันเป็นแนวโน้มขาลง ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราพูดถึงความสามารถในการทำกำไรมันเทียบกับ PE ในปัจจุบัน เฮ้ยเขายังมีโอกาสที่จะมี upside มากกว่า downside อยู่เราควรจะตัดสินใจยังไงดี ถ้าผมจะยกตัวอย่างไอ้ตัวโปรแกรม Trademan นะผมยกตัวอย่างหุ้น iNet นะ iNet นี่ก็คือกราฟเนี่ยลงเห็นไหมแต่ว่าราคาเหมาะสมอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามั่นใจแค่ไหน ถ้าเราก็แบ่งเป็น2เคสอีกเหมือนกันใหญ่ๆกว่านั้นหนึ่งเลยคือเรามั่นใจว่าบริษัทนั้นจะเติบโตในระยะยาวไหมมัน อันที่2ก็คือถ้าเราไม่มั่นใจว่าบริษัทนั้นจะเติบโตในระยะยาวนะ ถ้าเราไม่มั่นใจง่ายกว่าถ้าเราไม่มั่นใจเลยว่าเติบโตในระยะยาวเนี่ยผมแนะนำว่าเราขายไปเลยไม่ต้องสนใจด้วยว่าจะกำไรหรือขาดทุนเพราะว่า ตอนนี้เท่ากับกราฟมันเป็นแนวโน้มขาลงแล้วมันอย่างที่คนที่เล่นกราฟพูดก็คือว่าถ้ามันยังไม่ คือมันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่อะเราก็อย่าไปสวนเทรนอะเราก็ปล่อยให้มันลงให้สุดก่อนนึกออกไหมเมื่อเราก็ปล่อยเลยครับขายเลยไม่ต้องสนใจ แต่สำหรับคนที่มั่นใจในการเติบโตระยะยาวของบริษัทบริษัทเนี้ยยังดีเติบโตได้แบ่งอีกเป็น2สถานการณ์อีก คือถ้าเกิดเราเคยซื้อเข้ามาราคาต่ำกว่าปัจจุบันแล้วเรียกง่ายว่าเรามีกำไรอ่ะสิ่งที่เราควรทำตอนนี้คือเราต้องแบ่งขายบ้างบางส่วนคือมันมีกำไรแล้วไง ถ้าจะเสี่ยงต่ำมากๆก็คือขายเอาทุนออกเลยสมมุติว่าเราเคยซื้อหุ้นตัวนี้ไปด้วยเงิน100บาท แล้วตอนนี้เรากำไร110บาทสมมุตินะเราอาจจะขาย100บาทออกติด10บาทไว้เป็นกำไรถือไว้อะ มั่นใจแหละแต่ว่ากราฟมันจะลงอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะโมเมนตัมระยะสั้นอ่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้แหละ ขายก่อนดีกว่าแต่กำไรด้วยด้วยไหม แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ราคาที่ซื้อมามันแพงกว่าปัจจุบัน ถ้าแพงกว่าปัจจุบัน สิ่งที่เราควรทำก็คือซื้อในสัดส่วนที่น้อยครับก็แบ่งอีก2กรณีนะถ้าเรียกง่ายว่าปัจจุบันเราขาดทุนอยู่ แต่ถ้าเราซื้อในสัดส่วนที่น้อยมากรับการขาดทุนเพิ่มได้ย้ำว่ารับการขาดทุนเพิ่มได้ คือถ้าเราถือต่อไปอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ เวลาไม่เหมาะสมอ่ะ หมายความว่าราคาหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มขาลง ถ้าราคาหุ้นมันยังลงอีกอ่ะ นึกออกไหมถ้าราคาหุ้นมันยังลงอีกอ่ะเราก็อาจจะต้องขาดทุนเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราต้องทำใจได้ว่าเอ้ยรับการขาดทุนเพิ่มได้อาจจะเกิดเพราะว่าเราซื้อน้อยสมมติเรามีเงิน100 บาทเราซื้อหุ้นตัวนี้แค่2 บาทเองโอ้ยราคาลงอีกยังไงก็ขาดทุนสูงสุดก็แค่2 บาทสบายใจรับได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องขายตัดขาดทุนนะ รอซื้อเพิ่มด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟกลับมาจังหวะโมเมนตัมสวยปุ๊บเราซื้อเพิ่มเลย นี่นะสำหรับกรณีนี้แต่อีกกรณีนึงคือเอ้ยซื้อมาแพงกว่าปัจจุบันแต่ว่า ดันไปซื้อซะเยอะเชียว100 บาทอ่ะซัดไปซะครึ่งพอร์ตซื้อหุ้นตัวนี้ไป แล้วเรารับการขาดทุนเพิ่มไม่ได้แล้วเรารับการขาดทุนเพิ่มไม่ได้แล้ว ผมก็แนะนำว่าให้เราขายตัดขาดทุนออกมาบางส่วน ให้เหลือเฉพาะที่เรารับการขาดทุนได้ นึกออกไหม อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่สำคัญนะที่ใช้ในการตัดสินนะครับส่วนกรณีที่มันทั้งถูกตัวถ้ามันถูก2ถูกเลยอ่ะเราก็คงซื้อถืออยู่ปกติอยู่แล้วถูกไหมส่วนกรณีที่มัน2ผิดเลยก็คือว่าผิดทั้งเวลาผิดทั้งราคาเราก็คงหลีกเลี่ยงเลยแหละแล้วก็ขายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เคสถูกถูกผิดผิดอ่ะมันเข้าใจง่ายนะครับแต่ไอ้เคสถูกสลับผิดกันไม่เหมือนกันเนี่ยก็เอาลองไปเป็นไอเดียในการลงทุนนะที่จริงหลักการนี้ใช้ได้กับทุกสินทรัพย์นะครับไม่ได้เฉพาะหุ้นหรอกก็ลองนำไปใช้ดูครับสวัสดีครับ